ข้ามขึ้นไปก็ไม่เปิดก็ได้นะ
เราต้องมา ดูว่าเราจะสามารถที่จะประคองตัวประคองชีวิตเราไป เหมือนทำวิญญาณนกอ่ะ ผม มองเห็นนะมองเห็น ว่าต่อไปเราจะทำยังไงวางแผนชีวิตยังไงต่อไปได้ ก็ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงเหมือนผมอะมองเห็นแล้ว จากคนที่แบบ หัวสมอง ไม่รู้จะไปทางไหนอะ ตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้ว น่าจะดีขึ้น
สู้ๆค่ะ
<laughs> น่าจะดีขึ้นครับ
ยังไม่จบเลย
อย่างกับไปเรียนนวดที่ม่อนจำศีลมาแล้วก็มาเจออันนี้ด้วยอ่ะมันต้องไปด้วยกันไหมสองศาสตร์หรือว่าเรียนนวดจากนวดอันนี้ไปพอแล้วไม่ต้องมาเรียนรหัสชีวิตเลย
อ่ะ ก็ไม่จบเลย
มัน เรายังมืดอยู่
และ ไม่แล้วมีแรงอะไรที่แบบว่ามาอยากจะมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราไปเรียนนวดก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่า
เจอ พี่ดำ
พี่ดำอ๋อพี่ดำอ๋อ
ครับ
บางผ้าม่านค่ะ
พี่ดำพม่านมาถอด
วันสุดท้ายแล้ว
ไปถอดรหัสให้
ใช่ค่ะ
ครับวันสุดท้ายละ
วันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
วันสุดท้ายแล้วแบบ รุ่งเช้าก็กลับแล้วอะ
อ๋อ
เอ๊ะต้องอยากจะรู้อะ ว่าไอ้ตัวเลขเนี่ย มันสามารถที่จะดูอะไรได้มั่ง
อืมอืมอืม
เขาก็ดูให้นะดูให้ เอ๊ะ มันชักเริ่มตรงชักเริ่มตรงชักเริ่มตรงมา กับ lucky number เนี่ยเขาก็ถอดให้วันนั้นน่ะ
เออชอบ อ๋ออ๋อ
ตรงกันกับวันนี้
อ๋อฮะ
แต่ก็ไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้ใช้
เพราะว่าเรายังไม่รู้ไม่ได้รู้ข้างใน
ไม่รู้วิธีใช้
ยังไม่ได้เปิดดูข้างในว่าข้างในมี
อืม
อะไรบ้าง
อืมอืม
วันเนี้ย
อืม
รู้ละ
อืม
รู้แล้วว่า มัน ของดีอ่ะ ของดีเลยล่ะ แล้วเราจะเอาของดีอันเนี้ย ไปใช้ แล้วไปบอกต่อ ไปทำต่อ เนี่ยแนวทางอันแบบ สวยงามเลยล่ะ ที่เราจะ ได้นำไปใช้ ต่อ คือ คนที่เขามืดมนเนี่ย เขาก็จะได้ เห็นแสงสว่างเหมือนอย่างเรา เพราะเรามีวันนี้ได้เป็น แบบผมเนี่ยโชคดีละ โชคดีมากๆโชคดีที่มาเจอเพื่อนๆจากทุกๆที่มาเจอพระอาจารย์ มาเจอโปตุ้ย มาเจอทุกๆคนในที่เนี้ย ถ้าผมไม่ออกมาก็ ไม่ตัดสินใจออกมาเนี่ย ก็จะไม่ได้เจออย่างนี้ ก็คือจะวกวนอยู่ในนั้น
อืม
เหมือนกับไม่ได้โดดออกมาจาก
อืม
อย่างที่พระอาจารย์ได้สอนว่าให้เราโดดออกมาจากกระด้ง
กระด้ง
ครับ
มันไต่มันไงก็ไต่ขอบกระด้งออกไปไหนไม่ได้
ก็จะไต่อยู่ในกระด้งอยู่นั่นแหละ
อืม
มัน เปิด ออกหมดเราจะได้รู้ว่า ทุกๆอย่างเนี่ย มันมีอะไรที่มัน
แล้วเดี๋ยวนี้แบบเหมือนกับเราเข้าใจตัวเองแล้ว
ครับ
รู้สึกมารอบนี้เห็นว่ามากันสองคนเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วคนรอบข้างแล้วคนใกล้ๆนี่รู้สึกเข้าใจเขาอย่างว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ไม่หายสงสัยเลย
ครับ ครับ ทำให้เราเข้าใจ มันเป็นที่เราหรือมันเป็นที่เขาเราเนี่ย
จะไปปรับให้เข้ากันได้ดีขึ้นใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปไฟกันตลอดเลยอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอะไรใช่ไหม
ตอนเนี้ยจะรู้เขาแล้วเดี๋ยวพอเรารู้ตัวเราแล้วเราจะไปรู้เขาแล้ว
<laughs>
ต่อไปเนี้ยจะรู้เขาแล้ว
นี่ขนาดพูดไม่เป็นนะเนี่ย
ยังงงเลย อยู่ห้องเรียนไม่เห็นยกมือสักที
เพราะที่เนี่ยเป็นที่แรกที่ผม
พูดเยอะที่สุด
ค่ะ
ไม่เมื่อคืนหนูถอดไพ่เลข3ให้เขา
มีแต่สาม
เลยบอกว่าพี่ต้องพูดนะ พี่ต้องเปิดใจ ก็คือ เขามีนะคะอาจารย์เลข3แต่คือเขายังปิดอยู่อะค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันหมก
เขาอยากพูดแต่เขาไม่กล้าค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะ
วิธีบอกนะต่อไปเนี่ยลืมให้หมดเลยของเก่าอย่าไปเอามาเพราะว่าบางครั้งของเก่ามันเยอะไงมันจำมันพูดก็ผิดพูดก็ถูกลำพูดผิดพูดถูกก็พูดไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อคืนหนูก็บอกพี่เขาไปอย่างนั้น เพราะว่าคำพูดของพี่เขาเต็มอกเลยนะคะอาจารย์เมื่อคืนนี่ ถึงบางอ้อเลยค่ะเมื่อคืนนี้พี่เขาทำอย่างนี้เลย มีหน้าล่ะจึงว่าหนูยังชอบเลยท่านั้น มีหน่าล่ะจึงว่า
โอเคอ่ะงั้นมีอะไรไหม ยังมีเวลาน่าจะพูดต่อก็มีเวลานะไม่มีเวลาตีละครั้ง
ครับครับให้คนอื่นบ้าง
โอเคโอเค ท่านประธานอันนี้รอบนี้เป็นประธานใช่ไหมเนี่ย
ท่านประธาน
ฮะเป็นประธานแบบเลยแบบไหนเลขเอ๊ะเลขหนึ่งไหม
ประธานหรือรอง
ประธาน
ประธานอ๋อประธาน
ประธาน
อ๋อประธานยกให้รองเป็น <laughs> แล้วว่าสลับตำแหน่งเนาะ
อันนี้รู้สึกแบบตัดสินใจแบบ ข้ามคืนแค่นั้นเลยไหมหรือว่า2 วันก่อนจะมา จองมานานหรือยัง
จริงๆ ตั้งใจอยากจะเรียนจัดกระดูกมานานแล้วครับแต่ก็ยังหาที่ ที่จะเรียนยังไม่ได้ผนวกกับทุนที่เราจะไปเรียนด้วย พอดีไปเจอลูกศิษย์พระอาจารย์ที่มาเรียนตอกเส้นครับ ก็ได้ยิน ชื่อเสียงพระอาจารย์มาก็ อยากจะมาเรียนกับพระอาจารย์สักครั้งหนึ่งแต่ก็เหมือนว่าไม่ค่อยได้อยู่ เป็นที่เป็นอะไรเท่าไหร่
หมายถึงใคร
ที่ว่าไม่ได้อยู่เป็นที่ พระอาจารย์ ไปนู่นไปนี่ ที่ไหนแล้วเนี่ย
เห็นไหม ลูกศิษย์พระอาจารย์จริงๆเลย ต้องย้อนกลับมาใหม่ลีพระอาจารย์มาคุยไปว่าเราจะมาถึงไหน
ลูกศิษย์ตัวจริง
จริง
แบบ เตือนไงเตือนว่าลูกศิษย์จะจำได้ไหมว่าถึงไหนแล้ว
ผมมองเรื่องการช่วยเหลือคน คิดว่าศาสตร์เดียวเนี่ยมันไม่สามารถเคลียร์ปัญหาของคนคนนั้นได้สมบูรณ์เนาะ ก็เลยมองหาวิธีต่างๆที่จะช่วยเหลือเขาได้ ก็คิดเหมือนว่า ตอกเส้นเพื่อคลายแล้วก็มาจัดกระดูกเก็บ รายละเอียดอะไรแต่ถ้ามี วิชา
ตอกเส้นเดี๋ยวนะตอกเส้นนวดคลายจัดกระดูกแล้วมีอะไรเสริมเนี่ยตอนนี้ตัวเลขเสริมเข้าไป
มองเรื่องการกัวซาด้วยเหมือนกัน
ด้วยเหมือนกันนะ
ก็เคยศึกษามาบ้างผ่านๆไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะ มาเรียนได้ ถึงวันนี้ก็ได้รู้ เขาเรียกว่าได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้รู้จักตัวเองเพราะรหัสชีวิตนะ เหมือนว่าเราได้กล้าแสดงออกกล้าพูดอะไรมากขึ้นปกติก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ทำไมต้องพูดใช่ไหม
ใช่ พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ด้วย
เอาอีก เอาอีก
เผื่อมั่งเผื่อมั่ง
เอาอีก
เอาลง
ต่อ
ไปไม่ถูกเลย
แล้วต่อไปเนี่ยจะไปช่วยเหลือคนอื่นแบบ
สัมภาษณ์ด้วยใช่
เจอเลข3เต็มเต็มแล้ว
จะแบบ จะใช้การนวดการอะไรนะไปช่วยคนอื่นเนี่ย
เลข3เริ่มทำงาน
ต้องผสมผสานกันได้ไหม
ใช่ผมจะทำเหมือนตอกเส้นแล้วก็ค่อยจัดทีหลังตอกเส้นเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่มันยึดตึง แล้วค่อยมาจัดกระดูกเก็บรายละเอียด
ครับครับ
จริงผมเพิ่งทำมาได้ประมาณ ก่อนหน้านี้สัก ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ที่ว่า ปกติทำงานช่วยแม่ครูแมวที่ตอกเส้นนะครับเวลาไม่มีงานผมก็ อยู่บ้านหรือทำอะไรที่สวนไป มีพอดี
และต่อไปเนี่ยมีการวางแผนจะทำโครงการอะไรยังไงต่อไปไหม หรือว่าเราจะเปิดเป็น ของเราเองหรือไงหรืออะไรแบบเนี้ย
จริงๆเป็นเป้าหมายระยะยาวที่ผมมองเหมือนว่าที่จะได้จากปู่ก็อีกประมาณ2 ปีตอนนี้ติดสัญญาเขาเช่าอยู่ มันมีติดนะติด คลองเขื่อนแม่งัดผ่านทั้งด้านหน้าด้านข้าง
แต่ เรายังมีสัญญาผูกพันเขาอยู่ว่างั้นเถอะ
มีคนเช่าในที่ คือผมกะจะทำเหมือนเอาเกษตร มาผสมผสานกับการรักษา
เอาละ
สิ่ง
เรามีต่อยอด
สิ่งที่ตั้งใจคืออยากจะช่วยเหลือคนในด้านจิต
ธรรมชาติบำบัด
มีสมุนไพรด้วยใช่ไหม
ทางด้านจิตอาหารสมุนไพร แล้วก็ ปรับร่างกาย
ใช่เขาเรียกธรรมชาติบำบัดไปด้วย
ธรรมชาติบำบัด
ก็อยากตั้งใจอยากจะทำอย่างนั้นในบั้นปลายชีวิต
เอาแล้วเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยมี เรามี
ติดใจอะไรค้างคาใจกันไหม
ไม่มีครับ
อยากให้ใครปรับปรุงตัวอะไรไหมแนะนำได้นะถ้าพี่พูดเยอะไปก็บอก
พี่ก็เลข3บอก
ต่อไปนี่ท่านประธานเราจะมีโครงการแล้วนะครับ
แต่เรียกลูกทีมได้
เรียกลูกทีมได้นะเพื่อนๆทุกคน
ยินดีให้ความช่วยเหลือค่ะ
จริงๆเดือนตุลานี่ก็มีพี่เขา
แต่ยกเว้นเรื่องเงิน
ชักชวนไปที่วัดของพระอาจารย์เยือนเอ้ยหลวงปู่ไมครับ ที่นครศรีธรรมราชวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวอ่ะ
ครับให้อยากให้ผมไปช่วย
รักษาพระสอนพระ
เขาจะเหมือนจะเปิดรักษา เก็บค่าขันครูใช่ไหมครับเอาค่าขันครูนั่นไปถวายงานกฐินที่วัดต่อ
โอ้ยช่วงตุลาเนี่ย
นครราชสีมาหรือว่านครศรีธรรมราช
วังน้ำเขียว
นครราชสีมา
ราชสีมา
โคราชโคราช
โคราชนครราชสีมาแต่ถ้านครศรีธรรมราชนี่คือภาคใต้นะ
นครราชสีมา
โคราชโคราชโคราช
โคราช
วังน้ำเขียวอยู่โคราช
อย่าเว้นวรรคเวลาพูด
ผมก็จำจังหวัดไม่ค่อยได้
นะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงต่อ
ก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้มาเจอทุกๆคนผมเป็นเหมือน กัลยาณมิตรกันด้วยได้แนะนำแต่ใหม่ๆก็ ยังตึงๆกันอยู่ ยังไม่ค่อยได้
ก็พยายามที่จะขุดเลข3กัน
คุย
พยายามที่จะกำจัดเลข3ใช่ไหมคะ
ยัง
กับอาจารย์ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่ทราบเลยว่าพระอาจารย์บอกว่า
นี่แหละ
การที่เรามาพบเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เอกลักษณ์
พระอาจารย์จะบอกว่าอะไรนะเราจะมาคำนวณว่าทำไมเราถึงได้มาเจอกันที่นี่ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไม
ทำไมยังไม่รู้อ่ะ
ยังครับ
เดี๋ยวต้องไปถอดตัวเลขความสัมพันธ์
ก็มันมีคลื่นไงคลื่นสมมติว่าเราของเรา246อ่ะคลื่นของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่ได้มาทางตัวเลขของเรามาที่ว่าเราอยากจะรักษาอยากจะเรียนเรื่องจัดกระดูกไงอยากจะเรียนนวดได้ข่าวอาจารย์ถนอมอาจารย์จัดกระดูกมานานแล้วแต่คลื่นของเราเนี่ยไม่เพราะว่าตอนวัยกลางคนเราจะเป็น246 246ทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าเราไม่ทราบ
ใช่
ฮะ
ใช่เดือน
ใช่ไหม246 246ใช่ไหมเนี่ยนี่แหละไอ้เลข6เนี่ยเป็นเพราะว่าคนที่มาเนี่ยหนึ่งส่วนมากจะเป็นหมอ เป็นหมอรักษาสุขภาพร่างกายอีกอันหนึ่งเป็นหมออะไรจากเป็นหมอร่างกายเสร็จแล้วต้องเป็นหมอด้านอะไรนะยกระดับขึ้นมาสู่เป็นหมอด้านรักษาด้านจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณด้วยไม่ใช่เป็นหมอหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ใช่ไปเป็นหมอเป็นครูของหมอเป็น มันปู่ชีวกนะปรมครูเลยอย่างเงี้ยทำนองเนี่ยมันต้องมายกระดับใครว่าเราเป็นนวดเป็นนอกเป็นตอกเส้นเป็นแก้เส้นเป็นอะไรหมดละแต่คือว่าเราต้องมายกระดับเราขึ้น จากกล้ามเนื้อจากเส้นเอ็นขึ้นกระดูกจนถึงอะไรนะไม่มีกระดูกเป็นวิญญาณเลยอะไรทำนองนี้นี่แหละคือว่าที่มาเนี่ยเข้าใจเปล่า ที่มันมานี่ได้ก็เพราะเนี่ยมันดึงดูดมาไงเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเรายืนอยู่กับที่ยืนอยู่เนี่ยฝนตกแดดออกแล้วว่ายืนน้ำมันแฉะก็ดินก็ซุบๆมันก็มันไปไม่ไปไหนเราก็ต้องก้าวออกมาก้าวออกมาต้องพัฒนา เพราะเรามีรู้สึกว่าเลข9ด้วยหรือเปล่าทำไมถึง
8 กับ 9
8 กับ 9ใช่นั่น มันต้องออกมาเนี่ย โอเคมีอะไรไหม
หมดแล้วครับจบ
หมดแล้วโอเค
มีการมามองหน้าพวกพี่ๆเลยนะ
จะถามอะไร
อันนี้รองว่าอะไรเนี่ย
ประธาน
ประธานนะอ้าวอาตมายังงงในประธานในรอง
งงเลยเนี่ยจะรองประธานอะไร
ก็ถอดไพ่แล้วไงเมื่อกี้
ท่านประธานท่านประธาน รองประธาน
ยกให้เป็นท่านประธาน
รุ่นนี้มีประธานเป็นผู้หญิงทุกครั้งเป็นประธานผู้ชายหมดเลย ฮะ
ลองค่ะ
นี่ลองนะประธานอ้าวอะไรยกให้กันเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
โอเคแนะนำตัวสักหน่อยมาจากไหนทำอะไร
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนิพาราศีประทุมนะคะชื่อเล่นลักกี้ก็ได้ค่ะจะได้มีโชค ดี
ลักกี้หน่อย
มาจากอำเภอวังสะพุงค่ะจังหวัดเลยนะคะถ้า พี่ๆคนใดนะคะสนใจไปเที่ยวก็โทรหาได้นะคะทักไลน์ได้นะคะ
ทีนี้เลยมีที่เที่ยวตรงไหนนะอะไร
สกายวอล์คค่ะ
สกายวอล์ครับรองมาไปแน่
โอ้ใจ หนูไปด้วย
ชอบแบบโหดๆไปเดินดูกระจกร้าวเลยนะโอ้ยตกแล้ว
บินลงไปเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่วินะคะแล้วก็พี่ดำแล้วก็อาจารย์กฤษนะคะที่แนะนำมาให้เจอกับพระอาจารย์นะคะ ก็คือไปนวดแล้วก็ พี่ดำแนะนำมานะคะว่าแบบ สนใจเรื่องไพ่ ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูสนใจอยู่แล้วค่ะคือหนูแบบถ้าใครแนะนำไปเรียนอะไรหนูไปหมดค่ะคือแบบ บอกวันนี้ไปเลยพรุ่งนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นแบบนั้นชอบการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เรื่องไพ่ก็คือเป็นสิ่งที่หนูชอบอยู่แล้วหมายถึงว่าการแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูชอบมากเลยคือ เมื่อก่อนอยู่ที่บ้านก็จะตระเวนดูดวงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะ แบบรู้คนอื่นอยากจะมีความรู้อะค่ะอยากจะมีความรู้เยอะๆเพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในทุกๆด้านนะคะถ้าเป็นไปได้ ก็พี่ดำแนะนำมาหนูก็เลยมาเรียน ก็ตอนแรกก็ติดที่ว่าใครจะเลี้ยงลูกให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาด้วยแล้วก็ให้ย่าเลี้ยงแล้วก็มาเรียน ก็ตอนแรกก็ยังไม่ทราบนะคะว่าคำว่าถอดรหัสชีวิตคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเรียนแล้วก็ได้รู้จัก ตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตไปทางแบบไหนอะค่ะ
เดี๋ยวนะ
มันเป็นเหมือนแผนที่อะค่ะ
อืม
ที่จะให้เราเดินไป ต่อไปต่อไปแล้วก็ มันจะเป็นแบบว่าบอกเราว่าเราควรปรับปรุงตัวเองในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับถอดรหัสตัวเลขนะคะแล้วก็พระอาจารย์
นั่งคอมแล้วเราอะ
ให้ความรู้เยอะมากเลยนะคะ
ชักเจ๊
คือแบบ รับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ
กำลังอัน
5 วันนี้รับไม่ไหว
โอ้โหเยอะมากเลยเยอะมากเลยอะไรเงี้ยคือให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะมาก คือแบบ
อัน
คือจากที่เคยไปเรียนที่อื่นนะคะแบบคือคอร์สนึงเนี่ยแพงมากแล้วก็ความรู้ก็แค่นิดเดียว
เท้าของ ว่าก็เป็นคนใน
แต่ที่มาเรียนที่นี่แบบเยอะมากเกินแบบคุ้มมากๆขอบพระคุณมากๆคือมันสามารถเอาไปต่อยอดก็คือแบบ
ตอนนี้
ต่อยอดชีวิตอะค่ะเหมือนแบบเรา เอาไปทำแบบ ให้เรามีรายได้หรือว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยค่ะได้หลายทางเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเรียนนวดกับ
ยังไม่ได้สังเกต
นวดใช่ไหมคะ หนูก็ไม่มีพื้นฐานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยแบบ
ยังพูดอย่างเงี้ยพี่พูดไม่ได้
เท่าไหร่อะไรกับนวดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องการถอดรหัสชีวิตนี่ชอบค่ะ
มีอาจารย์ได้ฟัง
น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหนูได้เลยค่ะ
เข้าใจก็ทำไป
ที่จริงอาตมาจะยกตัวอย่างนะลูกศิษย์เอกอาตมาเรื่องเนี่ยอาจารย์เบียร์มันรู้สึก ไอเบียร์ไอเบียร์เขาเรียกไอเบียร์เพราะว่าเป็นคนขายปลาหมึกข้าวหมึกเรียนจบก็ไม่สูงนะเสร็จแล้วพอที่แกมาเรียนกับอาตมามาเรียนนวดจัดกระดูกปีไหนไม่รู้รุ่น26รุ่น26เสร็จแล้วแกก็เหมือนกันแกก็ไม่เป็นนะนี่แหละก็เรามีลูกน้อยแค่1 เดือนนะ นั่นน่ะหนีจากลูกน้อยมา1 เดือนเมียภรรยาก็ดูลูกน้อย แค่1 เดือนหรือว่าเนี่ยถ้าใช่ละดีมาที่เชียงใหม่เนี่ยแล้วเสร็จแล้วแกไปโรงเรียนคุณยวมพุทธเกษตรแล้วครูก็บอกว่าเฮ้ยเบียร์ ไม่ไปเรียนวิชาความรู้กับศิษย์รุ่นพี่บ้างโอ้ตอนนี้ศิษย์รุ่นพี่นี่ไปไกลเลยนะ แกว่าเรียนอะไรเรียนนวดจัดกระดูกอะไรทำนองนั้นนะตอนนั้นไอ้อาตมาตอนนั้นก็บอกผมไม่มีตังค์นะยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวครูฝากไปตอนนั้นรู้สึกเก็บตังค์นิดๆหน่อยๆนะไม่รู้กี่พันไม่รู้จำไม่ได้แต่แกก็ครูก็โทรมาฝากครูอัญชลีโทรมาฝากกันบอกว่าเด็กไอเบียร์เนี่ยเป็นเด็กที่ดีเรียบร้อยเป็นประธานโรงเรียนอะไรเนี่ยนะแล้วก็มาปุ๊บอาตมาก็ไปรับที่กาดหลวง กำลังแกเจออาตมาแค่งงๆว่าอันนี้เป็นผ้าเนี่ยครูบอกว่าเป็นผ้ามันไม่เหมือนผ้านะ แกก็แบกกระเป๋ามาเนี่ยแล้วก็มาเรียนตอนหลังอาตมาก็คุยกับอาตมาก็ไม่รู้จักเพราะแกเป็นศิษย์รุ่นน้องอาตมาไปไต้หวันอ่ะพอหลังจากนั้นมาเรียนปุ๊บเนี่ยโหชีวิตแกเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะจากที่ว่าเมื่อก่อนนี่ไม่มีอะไรเลยนะขี่รถซาเล้งนะประมาณตอนนี้ประมาณ7 ปีหรือ 2-3 ปีถอยรถป้ายแดงออกมาแล้วตอนเนี้ยจากไอเบียนะกลายเป็นอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์นะสอนในมหาวิทยาลัยอะไรนะที่ปทุมอ่ะนะสอนหมอก็สอนระดับนักหมอนักการแพทย์ทั้งหมดเลยนะคือว่าจากไม่เป็นอะไรเนี่ยรู้สึกว่า ทั้งรหัสชีวิตทั้งนวดจักระดูกเนี่ยรอบนี้ไม่รู้จะมาไม่มาก็ยังไม่ทราบนะเพราะว่าเห็นว่าจะมาช่วยรอบที่แล้วบางทีจะติดงานเยอะนะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยจะมาภูมิใจที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนกับเป็นตัวแทนตัวเป็นตัวแทนอาตมาได้เลยคล้ายๆว่าแกจะไป เนี่ยหลังจากที่ไปสอนเนี่ยหลายคอร์สประมาณน่าจะ 5-6 คอร์สแล้วนะที่ปทุมเนี่ยแล้วก็มีคนบริจาครองเท้าเสื้อกีฬาแล้วก็ไปแจกน้องๆตามบนดอยตามตะเข็บชายแดนเนี่ยมันเหมือนอาตมาทำเมื่อก่อนนะเห็นแล้วภูมิใจมากเลย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะที่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกที่จริงบางทีไอ้ลูกน้อยเราเนี่ยเป็นบุญที่ว่าให้เรามาเจออะไรนะมาเจอรหัสชีวิตมาเจอนวดเจออะไร ที่จริงหลายคนแล้วคอร์สที่แล้วก็เหมือนกันนะมีคนหนึ่งใช่ไหม เอาลูกน้อยมาเรียนด้วยนะที่จริงไม่เป็นไรจะมานี่ไม่เหมือนวัดอื่นนะใครจะมาเรียนทั้งพ่อแม่ทั้งพี่น้องยกมากันครอบครัวเลยยิ่งดีใจเลยนะ แต่มาไม่เก็บตังค์นะ3 ขวบนี่ยังไม่เก็บตังค์ โอเคนะสาธุเลย มีอะไรไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วโอเค อันนี้เป็นไงบ้าง ท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนภพรมังนินนะคะมาจากชัยนาทค่ะ ก็ ต้องปรับปรุงเรื่องเลข3
มีเลข 3อยู่
ต้องขอบคุณพี่กาวาวอะค่ะที่แนะนำเรื่องให้มาเรียนจัดกระดูก อาจารย์แล้วก็เลย สมัครมาในเฟซของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ยังถามว่า <laughs> จะมาเรียนถอดรหัสด้วยไหมอะไรเงี้ยก็บอกถอดรหัสเป็นยังไงคะอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์บอกถอดรหัสเรื่องของตัวเองจัดกระดูกช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เอ๊ะเรื่องอะไรนะอะไรเงี้ยทีนี้ก็ ยังไม่เข้าใจก็เลย ลงเรียนแค่จัดกระดูกอย่างเดียวก่อน แต่พอมา คืน สุดท้ายอะค่ะคืนสุดท้ายก็พี่ดำเองค่ะต้องขอบคุณพี่ดำด้วยที่แนะนำ คือมาถอดรหัสให้แล้วทำให้เราอยากรู้ ก็พี่เขาก็เลยแนะนำว่าเอามาครั้งหน้ามาเรียนสิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาเรียนแล้วต้องขอบคุณโกตุ้ยด้วยนะคะที่ช่วยสอนในครั้งนี้ คือ ก็ดีอะค่ะได้รู้ชีวิตตัวเอง
อย่าสั่น อย่าสั่น
ยังไม่เคยพูดยาวขนาดนี้
สู้ๆอย่าสั่น
หายใจเข้าลึก
ๆลองประธานแบ่งพลังเลข3มาให้พี่เขาหน่อย
เย็นเย็น
อย่าสั่น
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
เลข3ออกไปได้นี่
มันตื้นตันใจ
เรียนรหัสชีวิตไปสัก3 เดือนนั่นเลยพูดไม่หยุดเลย ตำนานเนี่ย
พยายามอยู่ค่ะพยายามอยู่ค่ะเดี๋ยว ต้องทำให้ได้ค่ะเพื่ออนาคตเราเพราะเรา ดูเลขตัวนี้มาแล้วก็ เราต้องเอาไปใช้ให้ได้ค่ะ ต้องขอบคุณค่ะ
ดูเขาดูเรา ดูสองคน แบ่งเป็นที่
ก็จะพูดได้
ให้กี่นาที
โอ้ให้ชั่วโมงหนึ่งเลยบอกว่าคนละชั่วโมง
โอ้มือไม้
จะได้หาที่ลงให้ถูก
เย็น
เย็นหมดแล้ว สวัสดีค่ะ
สบาย
ชื่อบัวลีโสภาพันธ์นะคะ ชื่อเล่นมะปางค่ะ มาจากอุบลค่ะ ก็คือ
ไม่ใช่มะเฟืองเหรอ เนี่ยจะมา
ต่อไปเพื่อนรุ่นนี้น่าจะเรียกมะเฟืองแล้วนะคะ
อาจารย์เรียก
มะเฟืองกับเป็นไฟ
ค่ะ
มะเฟืองกับเป็นไฟ
ก็คือที่จริงแล้วที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะวันนี้ก็คือมีแรงบันดาลใจผู้อยู่เบื้องหลังก็คือพี่กาเหว่าค่ะ เพราะว่าแกก็หลายครั้งแล้วค่ะ ที่แกพยายามบอกว่าเออมึงไม่มาเรียนจัดกระดูกหรือ แต่ก็คือที่จริงเป็นคนชอบอยู่แล้วค่ะ เรื่องนวดเรื่องอะไรนี่ก็คือจะแสวงหามาตลอดเลยค่ะ ก็คืออยากได้ความรู้กลับไปช่วยคนที่เขาเจ็บปวด เจ็บป่วย ก็คือเคยเรียนมาค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน ความจริงก็คือตั้งใจมากเลยค่ะ <laughs> ที่จะมาเรียนจัดกระดูกในรอบนี้ เพราะว่ารอบก่อนจะมาแล้วก็คือมาไม่ได้ติดงาน แต่รอบนี้ก็คือบุญคงจะเยอะอะค่ะ ได้มาเรียนกับตัวอาจารย์เอง เพราะว่าครั้งก่อนพี่เขาก็บอกว่าไปเรียนกับลูกศิษย์อาจารย์นะ อาจารย์ไม่อยู่ เพราะว่าแต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่บ้านเรานาน ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเยอะค่ะ ก็คือรอบนี้ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองมีบุญนะคะ <laughs> ที่มาเรียนกับอาจารย์ เพราะว่าพี่เขาก็พูดอยู่เสมอ ว่าอยากให้มาเรียนกับตัวอาจารย์ แต่ก็คือช่วงนี้ก็คือ ภูมิใจมากเลยค่ะ จนตื้นตันจนพูดไม่ออกเลยค่ะ ที่ได้มาเรียนกับอาจารย์
เลข3หายไปไหน
สบาย
<laughs> ดีใจ แล้วไม่เคยคิดนะคะ ว่าจะได้มาเรียนถอดรหัสชีวิต เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบตัวเลขอะค่ะ แล้วก็คือจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอมาได้อาจารย์ชี้แนะแนวทางนี่รู้เลย ถึงแบบบางอ้อเหรอ เราเป็นคนอย่างนี้เลยเหรอ ชีวิตเราที่ผ่านมามันใช่หมดนะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอก รหัสชีวิตเพิ่งรู้ซึ้งก็วันนี้แหละค่ะ ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากนะคะ ที่ให้แนวทางและก็แสงสว่างกับชีวิต แล้วก็คือความรู้ที่ได้มานี้ก็คือจะเอาไปถ่ายทอดแล้วก็ให้มีประโยชน์กับคนอื่น เหมือนกับที่อาจารย์สอนมา แล้วก็อะไรนะ <laughs> ขอบคุณโปรตุ้ยเนี่ยนะคะ ที่เสียสละเวลา แล้วก็ให้มาให้ความรู้กับพวกเรา ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเราปีนกระด้งกันเป็น
ค่ะ สวัสดีค่ะนภัสสรเดมาติโนนะคะ อย่างแรกเลยต้องขอกราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ แล้วก็โกตุ้ยนะคะ คุณเหว่าวนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงทุกๆท่านค่ะที่ ได้สั่งสอนแล้วก็ เสียสละที่ ให้ความรู้กับพวกเราอะนะคะ โดยเฉพาะคนที่โดน พระอาจารย์ครอบบาท
ครอบบาทเลย
ว่า
คนเดียวนั่นเนี่ยคนอื่นไม่ได้ครอบนะ
ครอบอะไร โดนบ้าง มีผู้ปกปักรักษาเยอะมากเหลือเกิน จะได้ซึมซับเข้าค่ะ จากประสบการณ์ที่ พัดนะคะ ได้ทำงาน ในอดีตนะคะ ซึ่งทำกับบริษัทของต่างชาติ แล้วก็ได้ไปต่างประเทศ การทำงานก็คือมันย่อมมีความแตกต่างอยู่แล้วอะค่ะ กับการทำงานในด้านศาสตร์ของสายการนวด สายสปา สายนวดไทย หรือว่า ที่ได้สะสมมานะคะ จน จะมีความรู้สึกว่าเรากลับมา ตรงนี้กลับมาพื้นฐาน ถิ่น ประเทศไทยของเราดีกว่า ที่จะไปอยู่ต่างแดนแล้วมัน ไม่ได้อะไรนอกจากว่าการเป็นลูกจ้าง เรากลับมาตรงนี้อย่างน้อย เรากลับมาดูแลคนในครอบครัวเรา ดูแลคนข้างๆตัวเรา แล้วก็คนรอบๆบ้านเรา การที่ว่าเราจะหาศาสตร์สักศาสตร์หนึ่งอะค่ะ จะเข้ามา ใส่ตัวเรา เราต้องวิเคราะห์แล้วว่าศาสตร์เนี้ย เหมาะสมกับตัวเราไหม แล้วก็สามารถที่จะนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้จริงไหม นะคะศาสตร์สองศาสตร์อะค่ะ มันสามารถที่จะเอามาแมทช์กันได้ หรือเอาหลายๆศาสตร์มาแมทช์กันได้ทุกศาสตร์นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นศาสตร์นั้นศาสตร์นี้ศาสตร์นั้น ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เมตตานะคะ ว่า มันไม่ใช่เลยที่จะต้องศาสตร์เดียว และจะต้องอยู่แบบนั้นไปตลอดชีวิตกับศาสตร์เดียว ซึ่งหมอพื้นบ้านอย่างที่ เรามีอยู่ ในประเทศของเราเนี่ยค่ะ ขนาดพระอาจารย์นะคะท่านยังต้องไป ค้นคว้าศึกษาตามสถานที่ที่แต่ละประเทศที่ท่านไปอะค่ะ เพื่อที่จะเอามา สั่งสอนเราอีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์ นวด จัดกระดูก หลายๆศาสตร์ที่ท่านมีซึ่งคงจะ <laughs> ไม่สามารถมานับคณาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะถือว่าเป็นบุญมากๆเลยค่ะเพราะว่า เคยที่จะมาเรียนกับท่านเนี่ยค่ะเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่ กลัวค่ะ เป็นคนที่กลัวมากกับเรื่องการจัดกระดูก แล้วก็ ไม่เคยเห็นตัวท่าน ได้ยินแต่ชื่อ ไม่เคยเห็นกระทั่งรูปของท่าน พูดแล้วขนลุก เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลค่ะ ให้มา อบรมหมอพื้นบ้านที่เชียงใหม่ แล้วได้พบกับพระอาจารย์ถนอม ไม่ต้องโลโก้เลยค่ะตัวท่านเลย
เป็น <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
<laughs> ซึ่งแบบว่า ท่าน คือ แนะนำอยู่บนเวที แล้วก็มีความรู้สึกว่า ยังสองจิตสองใจอยู่นะคะว่า จะไปดีไหม เอ๊ะยังไงหรือจะไม่ไปดีแล้ว คือกลัวก็ยังกลัวแต่ก็ ถ้าเราไม่ไขว่คว้าโอกาสนี้ ถ้าเรา เป็นเลข8เราจะต้องมาไขว่คว้าให้ได้ค่ะ ในสิ่งที่ ท่านมาแล้วอ่ะท่าน มาให้โอกาสนี้กับเราทำไมเราไม่เป็นเลข8ล่ะคะ เราต้องเป็นเลข8และเราก็เป็นเลข1เราเป็นคนตัดสินใจค่ะ ว่าเราจะคว้าตรงนี้ไหม ถ้าเราตัดสินใจได้แล้ว อ่ะถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้แหละ ค่ะ ก็เลยมา แล้วก็ได้จริงๆด้วยค่ะ ได้พระอาจารย์ที่ไม่คาดคิดค่ะว่าท่านจะ เป็นอะไรที่แบบว่าอบอุ่นมากท่านให้ความเป็น